น้องทีมเร็วเข้าเดี๋ยวไม่ทันรถไฟ
หนูไปเรียนแล้วนะพ่อ สวัสดีค่ะ
พิมลืมหมึกตากแห้งลูก เอาหมึกไปฝากเพื่อนด้วยนะลูก แล้วก็เก็บไปกินเองด้วย โชคดี
เดี๋ยวผมไปเรียนแล้วนะครับแม่
ตั้งใจเรียนแหละลูก มีเงินใช้ไหมเดี๋ยวเอาตังค์ที่แม่ไปลูก
ไม่เป็นไรครับแม่ผมพอมีอยู่ครับ แล้วก็แม่ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำงานหาเงินพิเศษเองครับ เดี๋ยวผมจะมาช่วยแม่ไถ่บ้านออกนะที่พ่อเขาเอาไปจำนองไว้อะ
จ้ะลูก
ไปเรียนแล้วนะ
ขอบใจลูกมากนะ ไป เดินทางปลอดภัยนะลูก
ครับ สวัสดีครับผมแกมมี่ ผมมีความฝันที่อยากให้ครอบครัวผมมีชีวิตที่ดีขึ้น ผมจึงต้องทำงานส่งตัวเองเรียน และเป้าหมายของผมจะต้องไถ่ที่ดินให้แม่ให้ได้ ฮัลโหลครับแม่
เป็นยังไงบ้างลูก สบายดีไหม
สบายดีครับ แม่เป็นไงบ้าง
สบายดี แล้วมหาลัยให้ลูกจ่ายค่าเทอมเมื่อไหร่
ใกล้แล้วครับแม่ใกล้แล้ว
เออ ช่วงนี้แม่ไม่มีตังค์เลยอ่ะ อืม พอจะมีบ้างไหมอ่ะ
ผมพอมีครับ ผมพอมีไม่เป็นไรแม่
โอเค แม่รักลูกนะ
โอเคครับ แม่สบายใจได้เลยเดี๋ยวผมจะตั้งใจเรียนนะ
จ้า รักนะ
โอเคครับผม
ฮัลโหลมี่ อยู่หอหรือเปล่า
อยู่อยู่
เราเพิ่งกลับมาจากปราณบุรีอ่ะ เรามีของที่บ้านเรามาฝากด้วยแหละ
โอเคเข้ามาเลย
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปหานะ
โอเค โอเค
นี่
เอาว่าไง
เรามีของจะให้ด้วยแหละ นี่ไง
อุ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ย
หมึกตากแห้งจากปากน้ำปราณอ่ะ
ไหนอุ้ยเรากินไม่เป็นอ่ะครีม
เก็บไว้เถอะนาเอาไปกินนะ
โอเค
งั้นเดี๋ยวเรากลับก่อนละกัน ค่อยเจอกันที่มหาลัยพรุ่งนี้
โอเค เจอกันนะ
อืม
ทำไงดีวะเนี่ย ยังไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมเลยอ่ะ
สนุกวะ
สนุกมากเลยอ่ะ เฮ้ย ไปกินชาบูกันไหม
ไปดิ อยากกินอยู่พอดีเลย
เฮ้ยเราไม่ว่างอ่ะ เรามีทำงานพิเศษด้วย เดี๋ยวสายแล้วเนี่ยนี่กี่โมงเราไม่รู้
อืม
งั้นขอไว้หลังนะ
โอเคบ๊ายบาย
หืมหมึกบ้านทีมอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ลองขอรับซื้อมาไลฟ์สดขายต่อดีกว่า ฮัลโหลครีม หมึกที่ครีมเอามาให้อ่ะเรากินแล้วนะ มันหอมมากแล้วก็เนื้อหวานด้วย เดี๋ยวเราว่าเราจะขอ ซื้อต่อจากพ่อแกมาไลฟ์ขายได้เปล่า
ได้สิ มี่ลองเอาไปขายก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราคุยกับพ่อให้นะ
โอเคขอบคุณนะ สวัสดีครับ วันนี้ผมมี หมึกตากแห้งมาขายครับ ผมได้ไปลองกินที่เพื่อนเอามาฝากครับผม มันหอมครับอร่อยมากครับ หวานที่สุด อันนี้ครับ
แกมมี่
เอาว่าไง
เราเห็นไลฟ์สดขายหมึกจะรวยเลยนะ
เราก็ขายได้เรื่อยๆนั่นแหละ ก็หมึกที่ครีมเอามาให้เราวันนั้นอ่ะทำให้เรามีเงินจ่ายค่าเทอมแล้วก็มีทุกวันนี้ด้วยนะ
อืมยินดีด้วยนะ ถ้ามีอะไรให้เราช่วยอะก็บอกได้นะ
โอเคขอบคุณมากนะ แล้วเรากินข้าวไหมกินเหมือนกัน เดี๋ยวเราทอดให้
โอเค